การทำน้ำมนต์และการรด น้ำมนต์มีกล่าวไว้ในคำสอนหรือไม่ และภิกษุควรทำหรือไม่ ฉะนั้น เราอาจจะเคยได้เห็น ในหลายๆแห่งหลายที่เนาะมีการทำน้ำมนต์ แต่การทำน้ำมนต์ แบบนั้น ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ เราก็ต้องดูในหลักฐานในพระคัมภีร์นะ ฉะนั้นในพระคัมภีร์คำว่าน้ำมนต์ เป็นการเรียกชื่อของพระปริตรหรือเรียกว่าน้ำพระปริตรนั่นเอง ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้พร้อมกับ เรื่องของการสวดพระปริตรในตอน อธิบายตติยปาราชิกนั่นเองที่มานั้น ฉะนั้นเราก็ต้องดูในหลักฐานว่า ทำยังไง จึงจะถูกต้องในการทำน้ำมนต์ ผิดหรือไม่ ที่เขาทำทั่วทั่วไปใน บ้านเราในยุคนี้เขาทำยังไงแต่ใน ตรงตามใน พระวินัยไหม ตามที่มันผิดตามสิกขาบททั้งหลายเป็นอาบัติไหมเราก็ต้องดูอีกทีนะฉะนั้นในตติยปาราชิกได้กล่าวว่า ถ้าภิกษุถูกชาวบ้านอาราธนา ว่าโปรดทำพระปริตรแก่คนไข้เถิดขอรับ ดังนี้ไม่ควรทำคือเมื่อถูกชาวบ้านอาราธนาให้ทำพระปริตรแก่คนไข้นี้ไม่ควรทำเพราะจะเป็นการขวนขวายให้แก่คฤหัสถ์คือขวนขวาย รับใช้โยมนั่นเองขวนขวายให้คฤหัสถ์แต่เมื่อเขาอาราธนาว่าโปรดสวดเถิดนะควรทำเพราะเป็นการเชื่อเชิญ ให้แสดงธรรมก็ควรทำ ถ้าแม้ภิกษุนั้นมีความกังวลนะ เพราะธรรมดาชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถจะรู้เข้าใจเราหรอกนะ นะก็จะเกิดความเดือดร้อนใจแต่นี่ก็ควรทำเพราะว่า ทำให้เขาสบายใจดีกว่า ควรทำให้เขา ส่วนเมื่อภิกษุถูกอาราธนา ว่าโปรดทำน้ำพระปริตรก็คือทำน้ำมนต์นั่นเอง หรือทำเส้นด้ายพระปริตรสายสิญจน์เนี่ย โยมเขานิมนต์พระภิกษุ ก็ควรเอามือกวนน้ำ แต่ก็ลูบคลำเส้นด้ายอันเป็นของชาวบ้านเหล่านั้นแหละแต่ก็ให้ไปนะ ถ้าภิกษุให้น้ำจากวัดนะ หรือเส้นด้ายซึ่งเป็นของของตนต้องเป็นอาบัติทุกกฎนะ ต้องอาบัติทุกกฎเฉพาะเมื่อให้แก่ผู้ที่ไม่ใช่ญาติเท่านั้นนะถ้าเป็นญาติพี่น้อง พี่หรือพ่อแม่เราเนี่ยสามารถจะให้ได้นะแต่ถ้าเป็นไม่ใช่ญาติของตนเองอาบัติทุกกฎนะทีนี้ ถ้าเป็นของ ของตนเส้นเส้นด้ายก็เป็นของตนน้ำก็เป็นของวัดเราเนี่ย อันนี้เป็นต้นเป็นอาบัติถ้าให้แก่บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติ พวกชาวบ้านนั่งถือน้ำและเส้นด้ายกล่าวอยู่ว่าขอนิมนต์สวดพระปริตรดังนี้ควรทำ ถ้าเขาไม่รู้ ก็ควรบอก วิธีให้แก่ โยมเขาว่าทำอย่างนี้นะโยมจึงจะถูกต้องแต่เขาไม่รู้ก็คือ ก็ควรแนะนำเพราะโยมก็ไม่สามารถจะรู้ได้ทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับสิกขาบทของ พระภิกษุถ้าไม่ได้บวชนะบางคน โดยส่วนมากถ้าบางคนก็ก็รู้ก็มี เราไม่ต้องบอกถ้าไม่รู้ก็เราก็บอก เขา พวกชาวบ้านกรวดน้ำลงที่เท้า ทั้งสองและวางเส้นด้ายไว้ใกล้เท้าทั้งสองของพวกภิกษุผู้นั่งอยู่แล้วก็ไปด้วยกล่าวว่าขอนิมนต์ทำพระปริตรสวดพระปริตรเถิดดังนี้ภิกษุไม่พึงชักเท้าออกเพราะว่าพวกชาวบ้านจะเป็นผู้มีความเดือดร้อนเพราะเป็นผู้ เพราะเมื่อภิกษุนี้ชักเท้าออกนะพวกเขาก็จะมีความสำคัญว่าเป็นอมงคล ฉะนั้นไม่ควร ชักเท้าออกนะ พวกชาวบ้านส่งคนไปยังวัดเพื่อประโยชน์แก่คนไข้อยู่ภายในหมู่บ้านโดยกล่าวว่าขอภิกษุทั้งหลายโปรดสวดพระปริตรดังนี้ ภิกษุควรสวดให้ เมื่อโรคหรืออุปัทวะ เกิดขึ้นในพระราชมณเฑียรเป็นต้น ภายในหมู่บ้าน อย่างนี้เป็นต้น รับสั่งให้อาราธนา ภิกษุมาแล้วนิมนต์ให้สวดพระปริตรภิกษุควรสวด อาตานาติยสูตรนะเป็นต้นอย่างนี้ แม้เมื่อชาวบ้าน ส่งคนไปนิมนต์ว่าขอภิกษุทั้งหลายจงมาให้สิกขาบทแสดงธรรมแก่คนไข้เถิดหรือว่าจงมาให้สิกขาบทแสดงธรรมที่พระตำหนักใน หรือที่เรือนของอามาตย์เถิดดังนี้ ภิกษุควรไปให้สิกขาบท ควรกล่าวแสดงธรรม พวกชาวบ้านนิมนต์ว่าขอภิกษุทั้งหลายจงมาเพื่อเป็นเพื่อน ของคนตายแต่นี้ไม่ควรไป นะแต่ถ้า ถ้าจะไปก็ต้องใส่ใจอย่างอื่นนะใส่ใจอย่างอื่นภิกษุนั้นจะต้องไปด้วยมุ่งกรรมฐานเป็นหลักว่าเราจะได้มรณสติ จะได้เห็นกระดูก จะได้ อสุภกรรมฐานอย่างนี้ก็ควรไปไปได้นะโดยการใส่ใจอย่างอื่น ฉะนั้นจากหลักฐานที่ยกมาจะได้เห็นว่า ทางน้ำมนต์และสายศีลนะไม่ใช่เรื่องนอกศาสนาเลยนะ เพียงแต่ถ้าภิกษุประสงค์จะทำให้คฤหัสถ์หากเขาไม่ใช่ญาติก็ต้องใช้น้ำและด้ายของพวกเขานะจะเอาของพระภิกษุไม่ได้ แต่นั้นก็ต้องทำให้ถูกต้อง ตาม พระธรรมวินัยจะไม่ให้ผิดพระวินัย ก็ต้องทำตามนะถ้ามันผิดวินัยก็ไม่ควรจะทำเพราะเป็นการละเมิดสิกขาบทนั่นเอง ฉะนั้นการ รดน้ำมนต์นะการรดน้ำมนต์เนี่ยเป็นวิเดรัจฉานวิชาหรือไม่นะการรดน้ำมนต์เป็นอาบัติไหมนะในทีนี้ท่านชาวพุทธเราบางกลุ่มก็เข้าใจว่าการรดน้ำมนต์เนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาไม่ควรทำ แต่ที่จริงแล้ว ที่จัดเป็นเดรัจฉานวิชามาในพรหมชารสูตรนะ ที่กล่าวไว้มีสองแบบคือ อาจมนะนะคือน้ำมนต์ที่ใช้ล้างหน้า และนาหาปณะน้ำมนต์ที่ให้ผู้อื่นนะ น้ำมนต์ทั้งสองแบบนี้ เป็นพิธีของพราหมณ์นะเป็นคนละลักษณะของน้ำมนต์ในพระพุทธศาสนานะมันไม่เกี่ยวกันนะฉะนั้นหลักฐาน เรื่องที่พระผู้มีพระเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุทำการรดน้ำมนต์นะมีการแสดงในอรรถกถารัตนสูตรเมื่อ เมืองไพศาลีเกิด ภัยสามอย่าง เกิดขึ้นหนึ่งก็คือข้าวยากหมากแพง สองเกิดจากโรคสามก็คือจากเกิดจากอมนุษย์อันนี้นะ พวกฤษวีก็เลยนิมนต์พระผู้มีพระเจ้านะ นะให้มา ที่พระนครเวสาลีนั้นนะฉะนั้นเมื่อพระผู้มีพระเจ้าประทับยืนใกล้ประตูพระนครเรียกพระอานนท์ มารับสั่งว่าอานนท์เธอจงเรียนรัตนสูตรนี้ถือเครื่องประกอบพลีกรรม เที่ยวเดินไป ระหว่างกำแพงสามชั้นแห่งกรุงเวสาลี กับพวกเจ้าลิสวีกุมาร ทำพระปริตแล้ว ตรัสรัตนสูตร รัตนสูตรนี้พระผู้มีพระเจ้าตรัสไกลกรุงเวสาลีนะเพื่อกำจัดอุปทวะทั้งหลาย ท่านอานนท์ได้เรียนเอาในวันที่พระผู้มีพระเจ้าเสด็จถึงกรุงเวสาลีนั้น เมื่อท่านจะกล่าวเพื่อเป็นพระปริตก็คือเครื่องป้องกัน ภัยทั้งหลายอุปัทวะทั้งหลายเนี่ย จึงเอาบาตรของพระผู้มีพระเจ้า ตักน้ำมาเดินรดน้ำมนต์ทั่วพระนคร พอพระเถระกล่าวว่ายังกินจิเท่านั้นพวกอมนุษย์ที่อาศัยอยู่กองขยะและที่ฝาเรือนเป็นต้นซึ่งยังไม่หนีไปในตอนแรก ก็คือตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาก็พากันหนีไปทางประตูทั้งสี่ประตูทั้งสี่ก็ไม่มีที่ว่างอีกนะพวกอมนุษย์ บางพวกเมื่อไม่มีที่ว่างที่ประตูทั้งสี่ก็ ก็ทำลายกำแพงหนีไปนะ เมื่อพวกอมนุษย์หนีไปแล้ว ที่เนื้อตัวของมนุษย์ทั้งหลายโรคก็สงบไปทันทีนะ พวกมนุษย์ทั้งหลายก็พากันออกบูชาพระเถระด้วยดอกไม้และของหอมเป็นต้นทุกอย่าง มาชนเอาของหอมทุกอย่างชาบทา สันธาคารที่ ประชุมท่ามกลางพระนคร ทำเพดานขจิตด้วยรัตนะประดับด้วยเครื่องประดับทั้งปวง ปูพุทธอาฏลงณที่นั้นแล้วนำเสด็จพระผู้มีพระภาคมา พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้า สันทคารประทับนั่งเหนืออาสนะที่ปูไว้ ทั้งภิกษุและคณะเจ้า และมนุษย์ทั้งหลายก็นั่งณอาสนะที่เหมาะสม แม้ท้าวสักกะจอมเทพที่ประทับนั่งใกล้ เทวบริษัทในเทวโลกทั้งสอง ทั้งเทวดาอื่นๆด้วย แม้พระอานนทเถระเที่ยวเดินไปที่กรุงเวสาลี ทำการอารักขาแล้ว ก็มาพร้อมกับชาวกรุงเวสาลีนั่งณที่ควรส่วนครั้งหนึ่ง นาทีนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรัตนสูตรนั้นแหละ แก่ทุกคนอื่นอีกครั้งหนึ่งนะฉะนั้นหลักฐานที่ทรงยก ได้เห็นได้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้ พระภิกษุในทำการรดน้ำมนต์นะ นะทั้งในอรรถกถาของตติยปราชิกก็คือมนุสสวิคหะสิกขาบทนะในพระวินัย นะก็กล่าวถึงการทำน้ำมนต์ทำพระปริตและเส้นด้ายสายสิญจน์โดยพระปริต เอาไว้ด้วยโดยมีหลักฐานให้ ไม่ผิดจากวินัยอยู่ว่าห้ามใช้น้ำหรือด้ายของตนในการทำ น้ำมนต์หรือน้ำมนต์ต้อง ใช้คำนิมนต์ให้ถูกต้องถ้าใช้น้ำ หรือด้ายของตนต้องอาบัติทุกกฎอันนี้ นะที่ได้กล่าวแล้ว ฉะนั้นแต่ในเรื่องนี้การรดน้ำมนต์ในเมืองเวสาลีนี้ ในคัมภีร์ท่านกล่าวไว้เพียงว่า ท่านพระอานนทเถระเดินรดน้ำมนต์ทั่วพระนครไม่ได้กล่าวว่า รดน้ำมนต์ให้ชาวเมืองจึงมีแง่มุมที่ควรคิดอีกว่า หากภิกษุ จงใจรดน้ำมนต์ให้แก่ชาวบ้านนั้นจะต้องอาบัติอะไรหรือไม่นะ ตอบว่าหากจะมีโอกาสต้องอาบัติได้หรือไม่ก็อยู่ที่เจตนาก็คือหากมีเจตนาจะทำตัวเป็นหมอผี รดน้ำมนต์เพื่อขับไล่ผีนะต้องอาบัติทุกกฎได้หรือหากมีจิตกำหนัด ในการรดน้ำมนต์ใส่ผู้หญิงนะก็ต้องอาบัติเกี่ยวกับกายะสังสขาสิกขาบทในกรณีว่าถ้าภิกษุมีความกำหนัดแล้วใช้ของเนื่องด้วยกาย ถูกต้องของเนื่องด้วยกายหญิงมนุษย์นะในเรื่องนี้คือน้ำมนต์ที่ถูก เสื้อผ้าของผู้หญิงนะก็ต้องอาบัติทุกกฎ หรือหากมีเจตนาจะประจบประแจงเอาใจคฤหัสถ์ก็ต้องอาบัติทุกกฎพระปทุสร้ายตระกูลก็คือทำศรัทธาที่บริสุทธิ์ของเขาให้เสื่อมไปนะกลับกลายเป็น ความชอบใจตนเองแทนซึ่งเป็นอาการนี้เป็นอาการของตัณหาไม่ใช่ศรัทธา นะแต่ถ้า ไม่มีเจตนาที่จะทำตัวเป็นหมอผี ไม่ได้มีความกำหนัด หรือไม่มีเจตนาประจบประแจงเอาใจคฤหัสถ์ก็ไม่พบอาบัติในเรื่องนี้คือไม่มีอาบัตินั่นเองนะ